Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch very heartwarming video again from Thailand. The translation of the video is, she intended to buy it, but the Thai people gave it her for free. A single Thai fruit in front of her house, which became a memorable memory for travelers. And we are gonna watch this video from YouTube channel. Today there is an issue, this YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video with us. And let's start.
เรื่องราวของสาวต่างชาติคนหนึ่งชื่อว่าดี เธอไม่ใช่นักท่องเที่ยวแบบที่รีบเร่งเที่ยวให้ครบทุกที่ เธอคือคนที่เดินทางเพื่อค้นหาความรู้สึกเพื่อสัมผัสชีวิตอย่างแท้จริง
Okay.
และในครั้งนี้
Okay.
เธอเลือกเดินทางมายังเกาะพะยามจังหวัดระนอง
Koh Payam.
เกาะเล็กๆที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์ฮิตของใครหลายคน แต่กลับมีมนต์ขลังเฉพาะตัวที่เงียบ สงบ และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่มีในแผนที่ วันหนึ่งขณะ
I found the star fruit carambola and the sweetest Thai man. Okay.
เดินเล่นอยู่ละแวกที่พัก เธอเดินผ่านบ้านไม้หลังเล็กๆที่เงียบสงบ มีต้นไม้ร่มรื่นปกคลุมอยู่หน้าบ้าน สายตาเธอก็ไปสะดุดเข้ากับผลไม้สีเหลืองสดลูกหนึ่งที่ห้อยลงมาจากต้น มันมีรูปร่างเหมือนดาว ดูแปลกตาแต่น่ารักมาก จนอดไม่ได้ ที่จะหยิบขึ้นมาพิจารณาใกล้ๆ เธอไม่แน่ใจว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไร แต่สิ่งที่เธอทำกลับไม่ได้หยิบแล้วเดินจากไป เธอกลับยืนอยู่ตรงนั้น เรียกหาคนในบ้านด้วยน้ำเสียงสุภาพ เพื่อจะถามว่าผลไม้นี้เป็นของใคร และเธอขอซื้อมันได้ไหม ผ่านไปสักครู่ ชายชราผู้หนึ่งเดินออกมาจากบ้าน เขามองเธอด้วยแววตาอบอุ่น และรอยยิ้มที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูอ่อนโยนขึ้นทันที เธอชูผลไม้ให้ดู พร้อมกับพยายามอธิบายว่าอยากจ่ายเงินเพื่อซื้อ ไม่ได้ต้องการของฟรีเลย
Okay.
แต่ชายชรากลับส่ายหน้าเบาๆ พร้อมทำมือให้เธอรับไปเลย ราวกับจะบอกว่า แค่เธอยิ้มก็เพียงพอแล้ว แม้เธอจะลังเล แต่สุดท้ายก็เปิดกระเป๋าสตางค์แล้วหยิบธนบัตรหนึ่งใบออกมา เสียงในคลิปมีแค่คำว่า 20 ที่หลุดออกมาเบาๆจากบทสนทนา แม้ภาพจะไม่ได้ชัดว่าเงินนั้นถูกยื่นให้หรือไม่ แต่ความตั้งใจของเธอก็ชัดเจนเกินกว่าภาพใดจะบรรยาย ในมะเฟืองเพียงหนึ่งลูกนั้น ไม่ได้มีแค่รสชาติของผลไม้ แต่มันแฝงไปด้วยรสชาติของความเอื้อเฟื้อและไมตรีจิต ระหว่างคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก และเรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้น หลังจากได้มะเฟืองกลับมาในมือ พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ จากน้ำใจของชายชรา ดีก็เดินกลับมาที่ที่พักอย่างช้าๆ
Okay.
เธอไม่ได้รีบกินมันทันที เพราะสำหรับเธอ มันไม่ใช่แค่ผลไม้ แต่เป็นของขวัญเล็กๆ จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด และเธออยากจะสัมผัสมันอย่างตั้งใจที่สุด
Okay.
เมื่อถึงที่พักแล้วเธอเอ่ยปากขอมีดเพื่อตัดผลไม้ เพราะเธออยากปอกมันเอง ลองกินด้วยตัวเองแบบเรียบง่าย ทว่าคำขอเล็กๆนั้น กลับทำให้เธอได้รับมากกว่าที่คิดไว้หลายเท่า พนักงานรับมะเฟืองจากมือเธอไปเงียบๆ ไม่ได้ถามอะไรมาก แต่สีหน้าและท่าทางกลับแสดงถึงความเต็มใจอย่างยิ่ง เธอยืนรออยู่สักครู่
Okay.
แล้วพนักงานก็กลับออกมาพร้อมกับจานอันสวยงาม บนนั้นคือ
Ah, okay. So they prepared it for her. Very beautiful, right? The people are very helpful. They are helping her.
มะเฟืองลูกเดิมที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างสวยงาม
Wow.
หั่นเป็นแฉกๆเหมือนดาว
Ooh.
มีช้อนส้อมวางข้างจานราวกับเป็นของว่างที่เสิร์ฟในร้านน้ำชา เธอมองภาพตรงหน้าด้วยความตื่นเต้นปนซึ้งใจ
Wow.
การตัดสินใจขอแค่มีดเล่มเดียว กลับได้กลับมาเป็นความใส่ใจที่เกินกว่าคำว่าบริการไปมาก ในวิดีโอเธอยิ้มทั้งตาและปาก แทบพูดไม่ออก เพราะความเรียบง่ายในสายตาของคนไทย กลับเป็นความอบอุ่นในหัวใจของเธออย่างเหลือล้น มันเป็นความรู้สึกที่เธอบอกว่า ไม่ได้เกิดขึ้นในทุกประเทศที่เคยไป มันคือการดูแลกันแบบไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต แค่เห็นกันเป็นมนุษย์ แค่นั้นก็เพียงพอ และแล้วช่วงเวลาที่เธอรอคอยก็มาถึง เธอหยิบส้อมขึ้นมาเบาๆ แล้วจิ้มไปที่มะเฟืองชิ้นหนึ่ง ที่ถูกตัดเป็นแฉกสวยงามเหมือนดวงดาวบนจาน
Okay.
มันดูสด ฉ่ำ และน่าลิ้มลองอย่างยิ่ง เธอมองมันอยู่สักพัก เหมือนอยากจะเก็บช่วงเวลานี้ไว้ให้นานที่สุด ก่อนจะค่อยๆยกขึ้นมากัดเบาๆ แววตาของเธอเปลี่ยนไปทันที จากความตื่นเต้นกลายเป็นความประหลาดใจ เธอหัวเราะเบาๆและยิ้มกว้าง ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงที่ฟังแล้วเต็มไปด้วยความสุขว่า มันเหมือนแอปเปิลเลย หรืออาจจะเหมือนลูกแพรด้วยซ้ำ
Apple. Okay.
คำพูดนั้นไม่ได้มาจากความพยายามจะชมเกินจริง แต่มาจากความจริงใจล้วนๆ เป็นรสชาติที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าผลไม้หน้าบ้านหลังหนึ่งจะมีได้ มันหอมสดชื่น เปรี้ยวปลายๆ หวานบางๆ และเหนือสิ่งอื่นใด
Okay.
คือความรู้สึกอบอุ่นที่อยู่ในทุกคำที่เธอกิน เธอไม่ได้แค่ชิมมะเฟือง
So this is the shape of the fruit. Very interesting, right? I can't remember if we ate this fruit when we were in Thailand. I think we didn't eat this one. Okay.
แต่เธอกำลังชิมบางอย่างที่ลึกกว่านั้น มันคือรสชาติของความมีน้ำใจที่ไม่ต้องผ่านคำพูด คือรสชาติของการได้ใช้ชีวิตในจังหวะที่ช้าลง พอดี และพาให้ใจเบาสบายอย่างน่าประหลาด ความคิดเห็นจากชาวเน็ตใต้คลิปของเธอ เต็มไปด้วยความน่ารัก หลายคนเข้ามาร่วมพูดคุยเรื่องรสชาติของมะเฟือง บางคนบอกว่ามะเฟืองเปรี้ยวมาก
Sour.
ต้องกินกับเกลือถึงจะอร่อย
Oh.
ขณะที่อีกหลายเสียงก็แย้งว่า ถ้าเลือกผลที่สุกมากพอ รสชาติจะออกหวานจนแทบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย บางคนเสริมว่า
Okay.
พันธุ์มะเฟืองก็มีผลต่อรสชาติด้วย มีบางพันธุ์ที่หวานจริงๆ และมีคนยืนยันว่ามะเฟืองสีแบบนี้แหละหวาน confirm
So there are lots of different variety of this star fruit. Someone is saying that it is sour. Someone is saying that it is sweet if it's ripe. Okay, very difficult. Very difficult for me. <laughs>
อีกคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความคิดถึงว่า หากินยากแล้ว บ้านผมไม่มีเลย ในขณะที่บางคนบอกว่า ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีเยอะ มะเฟืองก็ไม่ใช่ของหายากอะไรเลย และมักจะมีแจกฟรีกันอยู่แล้วในหมู่บ้าน
Okay.
บางคนถึงกับพูดเลยว่า เอาไปเถอะ ของมันมีเยอะ เป็นธรรมชาติของคนไทยที่ชอบแบ่งปัน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บางความคิดเห็นพูดถึงการกินมะเฟืองแบบบ้านๆว่า ถ้าได้ผลหวานๆแล้วเอาไปจิ้มพริกเกลือ จะกลายเป็นของว่างที่อร่อยแบบง่ายๆอย่างหนึ่ง บางคนก็บอกว่า แค่เห็นคลิปนี้ก็น้ำลายไหลแล้ว เพราะมะเฟืองลูกนั้นดูฉ่ำ สด
Okay.
และน่ากินสุดๆ ในขณะเดียวกัน ก็มีเสียงจากชาวไทยอีกหลายคนที่ไม่ได้พูดถึงผลไม้เลย แต่กลับโฟกัสไปที่ความใจดีของชายชราที่ให้ผลไม้เธอฟรีๆ หลายคนรู้สึกปลื้มใจแทน และรู้สึกว่ามันสะท้อนน้ำใจของคนไทยได้อย่างตรงไปตรงมา มีคนหนึ่งกล่าวต้อนรับเธอสั้นๆว่า Welcome to Thailand พร้อมรอยยิ้มในคอมเมนต์ ส่วนฝั่งต่างชาติเองก็มีเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เธอเล่าว่า แม้จะได้รับฟรี แต่เธอก็เลือกที่จะให้ของตอบแทน เพราะรู้สึกประทับใจในน้ำใจที่ได้รับ และไม่อยากรับสิ่งใดไปเปล่าๆ หลายคนที่อ่านก็คอมเมนต์กลับด้วยหัวใจเต็มไปด้วยอีโมจิรอยยิ้ม และความชื่นชมในความสัมพันธ์เล็กๆ ระหว่างคนแปลกหน้าคู่นี้ บางคนที่เคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน ต่างก็เข้ามาเล่าเรื่องราวของตัวเอง บางคนบอกว่า ตอนเด็กๆ เคยปีนต้นมะเฟืองเล่นหลังบ้าน ทุกหน้าฝนจะได้กินจนเบื่อ แต่พอโตมากลับหากินแทบไม่ได้เลย เสียงเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงผลไม้ แต่ยังพาให้ใครหลายคนย้อนกลับไปหาความทรงจำวัยเยาว์ที่หอมหวาน หลายคนเอ็นดูความใสซื่อของเธอ บอกว่าแค่ดูคลิปก็รู้สึกเหมือนเห็นเพื่อนต่างชาติมาเที่ยวบ้าน ต่างคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางคนบอกว่า คนไทยใจดีอยู่แล้วค่ะ โดยเฉพาะคนต่างจังหวัด เห็นต่างชาติมาเที่ยวก็อยากต้อนรับให้ดีที่สุด อีกเสียงหนึ่งก็เสริมว่า บางทีเราเองยังลืมมองสิ่งเหล่านี้ไป จนคนต่างชาติมาเตือนให้เรากลับไปเห็นค่าความเรียบง่ายแบบไทยๆอีกครั้ง มีคนหนึ่งเข้ามาบอกว่า คลิปนี้ดูแล้วยิ้มไม่หุบเลย น้ำใจเล็กๆ แต่ทำให้คนดูอบอุ่นมาก ขณะที่อีกคนพูดสั้นๆ แต่ได้ใจว่า นี่แหละประเทศไทยของจริง
Real Thailand.
ไม่ต้องจัดฉาก ไม่ต้องโปรโมทเกินจริง แค่ใช้ใจต้อนรับก็เพียงพอแล้ว แม้แต่คนที่อยู่ต่างประเทศก็ยังแวะเข้ามาเล่าว่า คิดถึงบ้านมาก เห็นมะเฟืองแล้วนึกถึงแม่ที่เคยเก็บมาให้กินตลอด หรืออีกคนหนึ่งที่บอกว่า ฉันเคยไปเกาะพะยามเมื่อ 10 ปีก่อน จำได้เลยว่าผู้คนใจดีแบบนี้จริงๆ
Koh Phangan.
ไม่เปลี่ยนเลย ในขณะที่บางคนไม่พูดอะไรเลย แต่ส่งเพียงอีโมจิรอยยิ้ม หัวใจ หรือใบหน้าที่มีน้ำตาซึมๆ ก็พอจะบอกได้ว่า คลิปนี้แตะใจคนดูมากแค่ไหน นี่แหละคือเสน่ห์ของคลิปเล็กๆ คลิปหนึ่ง คลิปที่สามารถรวมทั้งเรื่องรสชาติ ความทรงจำ ความเป็นไทย และน้ำใจเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย แต่กลับส่งต่อความอบอุ่นได้อย่างเต็มหัวใจ
Okay. So this is the end of the video, my friends. Very cute, very lovely, very beautiful video. And the fruit is looking like very beautiful, right? The shape is very beautiful. That star shape. So it is tasting like apple or pear. I'm curious about it. I'm curious. Maybe when we visit again, we can taste it with my family. Okay. Thank you for your suggestions, my friends. Thank you. Today there is an issue. We watched very cute, very lovely, very heartwarming video again from Thailand. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself and let's see you in the next videos. Bye bye.